คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูหวยงวด อันนี้เป็นสูตรบนดั้งเดิมของแอดนะคะ ต่อไปนี้แอดจะไม่ตัดดับให้แล้วนะ เพราะว่ากลัวตัดแล้วมันหลุดดูงวดนี้ ตัดดับหลุดนะคะ46 16 ตุลา 1 พฤศจิกาก็เหมือนกัน เนี่ยนะ พอแอดตัดแล้วมันหลุดเห็นไหม แอดจะไม่ตัดแล้วนะคะ ให้ FC ดูเองเป็นแนวทางนะ เห็นไหม15แอดตัดหลุด แต่ว่าชุดสรุปแอดสรุปให้15มีนะ ตัวกันนะคะเข้านะ เนี่ยแอดจะไม่ตัดแล้วนะ ต่อไปเนี้ยนี่ชุดเต็มอยู่นี่นะคะ ชุดเต็ม 16 พฤศจิกายน 66 ชุดเต็ม ชุดกัน บนเท่านั้นนะ บนไปกลับเท่านั้นนะคะ อันนี้เห็นไหม เข้าหมดเลยนะ 15 2 ตัวบน อันนี้เป็นสูตร 2 ตัวบนไปกลับนะคะ 2 ตัวบนไปกลับนะ 2 ตัวบนนะคะ เป็นสูตร 2 ตัวบนนะ คู่โต๊ดนี่มันมาได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ คู่โต๊ดนี่ยังไงก็มานะ ดูอันนี้สิ มาคู่โต๊ดมา2คู่ 2 ตัวบนนะคะ ยังไงก็มาคู่โต๊ด สังเกตคู่โต๊ดให้ดูตรงชุดเต็มนี้นะคะ ให้ดูตรงชุดนี้ วงนี้นะ คู่โต๊ดนะคะ ให้ดูที่วงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันให้ดูที่วงนี้นะคะ คู่โต๊ดนะ 2 ตัวบน 2 ตัวบน เดี๋ยวแอดจะมีเลขดับมา เดี๋ยวแอดจะลงคลิปหวยดับบนดับล่างให้อยู่นะคะ เป็นแนวทางนะ ให้ FC เอาไปพิจารณาเอานะคะ แต่ว่าต่อไปนี้แอดว่าแอดจะไม่ตัดดับแล้วนะคะ แอดจะทำสูตรเลขดับขึ้นมาต่างหากให้ FC ไปพิจารณา เพราะกลัวตัดดับแล้วมันจะหลุดเหมือนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย งวดที่แล้วอ่ะแอดสรุปให้มี15แอดไม่ได้ตัดนะคะ ชุดสรุปบนนะ เข้าที่15นะคะ แล้วล่างมันไปเข้าที่ แอดสรุปบน แอดสรุปบนมันไปเข้าล่างด้วยงวดที่แล้วเป็นเข้า63ไปด้วยดู คือหวยสูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่เน้นเป็นสูตร2ตัวบนเท่านั้นนะคะ คู่โต๊ดมาได้แน่นอน คู่โต๊ดจะอยู่ในวงนี้ ในวงนี้ แต่2ตัวบนเนี่ยคือมาได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมีคลิปหวยดับให้อีกทีหนึ่งนะ บางทีแอดพูดเยอะ พูดไปพูดมามันก็จะสับสนนะคะ ก็เน้นก็ย้ำ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ เดี๋ยวมีคลิปหวยดับให้แต่ถ้าดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะ นี่คือบนนะคะเอสจะไม่ตัดแล้วนะต่อไปเนี้ย ทั้งบนทั้งล่างให้เอาคลิป เลขดับของแอดมาพิจารณาแล้วก็ ให้ FC ไปหาดูเลขดับท่านอื่นมาตัดออก อีกนะคะดับแม่นๆมีเยอะ นะคะ มีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าแอดให้แนวทางเลขดับ แอดก็กลัวมันจะหลุดอีกนะถ้าตัดนำตรงนี้กลัวมันหลุด แทนที่จะได้เงินไม่ได้เพราะแอดตัดอย่างเงี้ย FC ก็เชื่อแอดก็ไม่เอาเห็นไหม เนี่ยชุดเต็มเพราะชุดสรุปไปสรุปก่อนวันหวยออกแค่1 วันถึง2 วัน บางทีมันซื้อไม่ทันมันไม่มีตัวเลข ที่จะซื้อนะคะ กลัว FC จะซื้อไม่ทันนะ แอดเลยทำอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าชอบตัวไหนจัดเลยดีกว่า บนมาแน่นอนนะคะไม่มีหลุดแน่งวดเนี้ย ทำไมแอดถึงว่าไม่หลุดรู้ไหมเพราะว่าตัวเลขเยอะ งวดนี้เหมือนกันถ้าตัวเลขเยอะเนี่ย โอกาสหลุดไม่มีมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะ แอดคิดว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บนล่างมาได้แน่นอนนะ เนี่ยดูจากตัวเลขแล้ว มาได้แน่ มันงวดที่แล้วอะตัวเลขเยอะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพราะตัวเลขมันเยอะ งวดนี้แอดก็คิดว่ามาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วเหมือนเดิม นะคะแอดคิดว่าน่าจะมานะ บนล่างเลย เนี่ยมันเป็น คลิปนี้หวยบนสูตรนี้นะเป็นสูตรดั้งเดิมของแอดนะแอดบอกไว้เลยว่าสูตรดั้งเดิม แม่นมากนะคะ2ตัวบนไปกลับแม่นมาก ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะ แม่นมากหลุดยาก ถ้าหลุดยังไงก็คือไปคู่โต๊ดแน่นอน หลุดยังไงก็ไปโต๊ดนะคะ ตัวเลขซ้ำกันเท่านั้นที่หลุดไปโต๊ดอันนี้ตัวเลขมันซ้ำกันมันถึงไปโต๊ด ถ้าตัวเลขไม่ซ้ำไม่มีหลุดนะ2ตัวบนมาแน่นอน นะคะ ล่างถ้ามาก็คือแถมเท่านั้น อันนี้คือสูตรดั้งเดิมของแอดนะ แต่ว่า FC ไม่ค่อยให้ความสนใจ นะคะ แอดคิดว่างวดนี้แอดก็จะไม่พลาดเหมือนกันนะเนี่ยบอกเลยนะ แอด จะรูดนะคะ แต่แอดมีเลขสรุป วัน ใกล้หวยออกแอด จะมาสรุปให้ FC อีกทีหนึ่งนะ ไม่ใกล้หรอกงวดนี้จะสรุปให้ไวอยู่นะคะ แอดจะสรุปให้ไวอยู่นะบนนะคะ แอดจะสรุปให้ไวอยู่ทั้งบนทั้งล่างสรุปไวกว่างวดที่แล้วอยู่ นะ เอาเป็นแนวทางไปก่อน บนมาแน่นอน ตัวเลขเยอะ เดี๋ยวคนบอกทำไมตัวเลขเยอะจังตัวเลขน้อยแล้วมันเข้าไหมคะ เนี่ยคู่โต๊ดก็มาได้นะเขามีให้คู่โต๊ดให้แทงด้วยนะแอดบอกเลยนะเขามีให้ใส่เลย นะคะ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อสวัสดีจ้า